เสร็จ จากการเก็บผักตอนเช้าไปวางขาย ก็กลับมา ที่บ้านแล้วก็เดินออกทุ่งนาครับชีวิต ไล่นกไล่หนู นาก็ทำไม่เยอะหรอกครับ9 ไร่ ทำไว้กิน เราก็ไม่ได้ทำไว้ขายอะไรมากมายเหลือก็ขายไป บ้านๆอย่างนี้นะครับ มัดเปไว้กลาง มัดเปไว้ปลายนา ป่าสะเดา พ่อเขาปลูกไว้ นอนเล่นชิวๆนั่นแหละครับ แดดยามเช้าอ่อนๆมีลูกน้องตามมา 2-3 ตัว ไอ้นกพิราบนี่ก็แปลกนะไอ้ข้าวที่เขาไปตากไว้มันก็ไม่กินแฮะ มากินข้าวในท้องนานี่เนี่ย ชีวิต ไม่ยุ่งวุ่นวาย แต่มันก็คนละแบบเนาะ แต่ก่อนก็อยู่บ่อวินแล้วครับ ตื่นเช้ามานี่แทบจะไม่ได้ล้างหน้าล้างตาละ ทำกู้ภัยด้วย ขับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยแถวสี่แยกปากร่วมบ่อวินแหละ ตอนนี้ กลับมาทำนาซะแล้ว ใครอยู่แถวนู้นก็สู้กันไปเถอะ <laughs> ลูกชายผมก็ไปอยู่นู่นแหละ พอผมกลับมาทางนี้เขาไปทางนู้นเอา ให้เขาไปลองใช้ชีวิตดูบ้าง อย่าว่าแต่ผมเลยน้องผมเองก็หลังปีใหม่นี้ก็จะย้ายไปสระแก้วแล้ว ก็หมดห่วงแล้วลูกเรียนจบแล้ว ออกไปใช้ชีวิต ข้างนอกบ้าง สู้ชีวิตกันมา ก็ไม่รวยหรอกครับ ไปอยู่ที่นู่นก็ได้รถกระบะมาคันนึง บ้านผ่อนไม่ทันหมด <laughs> ขายต่อไปแล้ว เรียบร้อย มอเตอร์ไซค์2 คัน เหลือเงินมาสร้าง มาขุดสระ1 สระ ได้โซล่าเซลล์เจาะบ่อบาดาล53 วา ก็นี่แหละ เอาไว้ดูดน้ำทำนานี่ครับ ได้ภรรยามาหนึ่งคน พร้อมโรคเบาหวานความดัน <laughs> มันมาพร้อมกันนะเบาหวานกับความดันเนี่ย ทำไม่หมดผมทำไม่หมดครับน้ำไม่พอ มันใช้แต่โซลาร์เซลล์อย่างเดียวไม่มีเครื่อง ปั่นไฟ รถไถเดินตามคันหนึ่ง เดินตามจริงครับ ตอนนี้จอดแล้ว คนเดินตามไม่ไหว อายุก็มากพอสมควร ก็ไม่ว่ากันเนาะ ชีวิตอย่างนี้นะครับท้องไร่ท้องนา ถามว่า ต้องมีเงินเยอะไหม <laughs> มันอยู่ที่ความสบายใจของคนนะครับเนาะ ถามว่าต้องมีเงินไหมมันก็ต้องมีครับ แต่จะมีมากมีน้อยแค่นั้นแหละ เอา ท้องไร่ท้องนามาให้ชมกันครับ คลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับฝากด้วยฝากด้วยชีวิตลูกทุ่งบ้านๆครับ